ได้เลยครับนี่คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ภาษาไทยเกี่ยวกับเครื่องบินและราคา ความยาวประมาณ 1,500 คำพร้อมแนะนำช่องไบค์คลับโดยไม่มีหัวข้อหรือตัวหนาและเว้นวรรคตามธรรมชาติ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไบค์คลับช่องที่นำเสนอเรื่องราวยานยนต์ทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์รถยนต์หรือแม้แต่เครื่องบินสำหรับใครที่รักในความเร็วเทคโนโลยีและเสน่ห์ของการเดินทางบนท้องฟ้า คลิปนี้คุณจะต้องหลงรักเพราะเราจะพาไปสำรวจโลกของเครื่องบินตั้งแต่รุ่นเล็กไปจนถึงรุ่นใหญ่ พร้อมข้อมูลราคาที่หลายคนอาจไม่เคยรู้มาก่อน เครื่องบินถือเป็นนวัตกรรมที่เปลี่ยนโลก การเดินทางที่เคยต้องใช้เวลาเป็นวันหรือเป็นสัปดาห์ กลับกลายเป็นเพียงไม่กี่ชั่วโมง วันนี้เครื่องบินมีหลากหลายประเภท ตั้งแต่เครื่องบินเบาสำหรับการบินส่วนบุคคล ไปจนถึงเครื่องบินโดยสารขนาดใหญ่ที่สามารถบรรทุกผู้โดยสารได้หลายร้อยคนในเที่ยวเดียว เริ่มกันที่เครื่องบินขนาดเล็กหรือเครื่องบินส่วนบุคคล หนึ่งในรุ่นที่ได้รับความนิยมอย่างมากคือ Cessna 172 Skyhawk เครื่องบินใบพัด 4 ที่นั่งที่เหมาะกับการฝึกบินหรือการเดินทางระยะสั้น ราคาโดยประมาณของ Cessna 172 อยู่ที่ 400,000 ถึง 500,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 14-18 ล้านบาทไทยขึ้นอยู่กับสเปคและอุปกรณ์เสริม ตัวเครื่องบินมีขนาดกระทัดรัดดูแลรักษาง่ายและสามารถบินได้ในระยะทางประมาณ 1,200 กิโลเมตร หากคุณต้องการเครื่องบินที่มีความเร็วสูงขึ้นและสามารถบินได้ไกลขึ้น ก็ต้องพูดถึง Cirrus Vision Jet SF50 ซึ่งเป็นเครื่องบินไอพ่นส่วนตัวที่เล็กที่สุดในโลก ราคาของ Cirrus SF50 เริ่มต้นที่ประมาณ 3 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 108 ล้านบาท เป็นเครื่องบินที่เหมาะสำหรับเจ้าของธุรกิจที่ต้องการเดินทางระหว่างเมืองหรือประเทศใกล้เคียงโดยไม่ต้องผ่านสายการบินพาณิชย์ ต่อมาคือกลุ่มเครื่องบิน private jet ที่หรูหรามากขึ้นตัวอย่างเช่น Embraer Phenom 300E ซึ่งถือเป็นหนึ่งในเครื่องบินเจ็ตขนาดเล็กที่ขายดีที่สุดในโลก ด้วยราคาประมาณ 10 ล้านดอลลาร์ หรือราวๆ 360 ล้านบาท มีที่นั่งสำหรับผู้โดยสาร 6-10 คน และสามารถบินได้ในระยะทางกว่า 3,600 กิโลเมตร มีห้องโดยสารที่กว้างขวางและหรูหรา เหมาะสำหรับนักธุรกิจที่เดินทางบ่อย ถ้าคุณต้องการเครื่องบินส่วนตัวที่ใหญ่กว่าและสามารถบินไกลข้ามทวีปได้แบบไม่ต้องหยุดพัก Gulfstream G700 คือหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดในตลาดตอนนี้ ราคาเริ่มต้นที่ 75 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 2,700 ล้านบาทไทย Gulfstream G700 สามารถบินได้ไกลถึง 13,800 กิโลเมตร ซึ่งหมายความว่าสามารถบินจากกรุงเทพมหานคร ไปนิวยอร์กได้โดยไม่ต้องแวะเติมน้ำมัน ภายในมีห้องนอนห้องประชุมห้องรับแขกและสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ในส่วนของเครื่องบินพาณิชย์หรือที่เราเห็นตามสายการบินต่างๆ เช่นไทยแอร์เวย์ เอมิเรตหรือสิงคโปร์แอร์ไลน์หนึ่งในรุ่นที่ใช้บ่อยคือ Airbus A320 ซึ่งเป็นเครื่องบินพาณิชย์ขนาดกลางที่สามารถรองรับผู้โดยสารได้ประมาณ 180 คนมีระยะบินประมาณ 6,100 กิโลเมตร ราคาต่อเครื่องอยู่ที่ประมาณ 110 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 4,000 ล้านบาท อีกหนึ่งรุ่นยอดนิยมคือ Boeing 737 MAX ที่ปรับปรุงจากรุ่นคลาสสิกให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นและปลอดภัยยิ่งขึ้น ราคาอยู่ในช่วง 100-130 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 3,600-4,700 ล้านบาท เป็นเครื่องบินที่เหมาะสำหรับการบินระหว่างประเทศในระยะทางกลางถึงไกล สำหรับเครื่องบินพาณิชย์ขนาดใหญ่ Boeing 777-300E ถือเป็นหนึ่งในรุ่นที่มีความจุมากที่สุด โดยสามารถรองรับผู้โดยสารได้ถึง 396 คน และบินได้ไกลถึง 13,650 กิโลเมตร ราคาอยู่ที่ประมาณ 375 ล้านดอลลาร์ หรือราว 13,500 ล้านบาท เหมาะสำหรับสายการบินที่ต้องการรองรับผู้โดยสารจำนวนมากในเส้นทางระยะไกลอย่างเช่นเอเชียไปอเมริกา หรือยุโรปไปออสเตรเลีย หากพูดถึงเครื่องบินที่มีเทคโนโลยีล้ำสมัย ต้องยกให้กับ Boeing 787 Dreamliner ที่เน้นความประหยัดเชื้อเพลิงเสียงเงียบและความสะดวกสบายของผู้โดยสาร โดยราคาของ 787 Dreamliner จะอยู่ที่ประมาณ 250 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 9,000 ล้านบาทไทย เป็นเครื่องบินที่ถูกออกแบบมาเพื่อบินระยะไกลโดยใช้พลังงานน้อยลง ไม่เพียงแต่เครื่องบินโดยสารเท่านั้น เครื่องบินบรรทุกหรือเครื่องบินทหารก็มีความสำคัญเช่นกัน เช่น Lockheed C-130 Hercules ซึ่งใช้ในภารกิจขนส่งสิ่งของและช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมทั่วโลก ราคาของเครื่องบินลำนี้อยู่ที่ประมาณ 30 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 1,080 ล้านบาท ถ้าพูดถึงเครื่องบินที่แพงที่สุดในโลก ก็ต้องพูดถึง Air Force One ซึ่งเป็นเครื่องบินประจำตำแหน่งของประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา โดยมีมูลค่ารวมสูงถึง 3.9 พันล้านดอลลาร์ หรือราวๆ 140,000 ล้านบาทไทย เครื่องบินลำนี้ถูกออกแบบมาให้สามารถติดต่อสื่อสารได้ในทุกสถานการณ์ มีระบบป้องกันขีปนาวุธห้องประชุมห้องผ่าตัดและสิ่งอำนวยความสะดวกระดับสูงสุด ในประเทศไทยตลาดเครื่องบินส่วนตัวมีการเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง หลายบริษัทในกลุ่มพลังงานธนาคารและธุรกิจระดับสูงมีการใช้เครื่องบินส่วนตัวเพื่อเพิ่มความรวดเร็วและยืดหยุ่นในการเดินทาง ส่วนบริการเช่าเหมาลำก็เริ่มได้รับความนิยม โดยมีราคาตั้งแต่หลักแสนไปจนถึงหลักล้านบาทต่อเที่ยว ขึ้นอยู่กับระยะทางและประเภทของเครื่องบิน ไม่เพียงแต่เศรษฐีหรือบริษัทใหญ่เท่านั้นที่สามารถเข้าถึงเครื่องบินส่วนตัว ปัจจุบันมีบริการแบบแชร์หรือ Jet Membership ซึ่งอนุญาตให้ผู้ใช้จ่ายเป็นรายเดือนหรือรายปี แล้วใช้สิทธิ์ในการขึ้นเครื่องบินส่วนตัวได้ในจำนวนเที่ยวที่กำหนด วิธีนี้ช่วยลดต้นทุนและเปิดโอกาสให้คนทั่วไปสามารถสัมผัสประสบการณ์การเดินทางแบบพรีเมียมได้ง่ายขึ้น โลกของเครื่องบินนั้นเต็มไปด้วยเทคโนโลยี ความสะดวกและความหรูหราที่หลายคนฝันถึงไม่ว่าจะเป็นการเดินทางเพื่อธุรกิจหรือท่องเที่ยว ทุกวันนี้เครื่องบินได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่ทันสมัย และยังมีบทบาทสำคัญในการเชื่อมโยงโลกให้ใกล้กันมากขึ้น หากคุณชื่นชอบเนื้อหาเกี่ยวกับเครื่องยนต์ ยานพาหนะและเรื่องราวที่น่าสนใจแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องไบค์คลับของเราไว้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับเรื่องราวที่เราจะพาคุณไปสำรวจยานพาหนะอีกมากมายบนท้องถนนและท้องฟ้า หากคุณต้องการสคริปต์นี้ในภาษาอังกฤษหรือหัวข้ออื่นเกี่ยวกับอากาศยาน เช่นเทคโนโลยีเครื่องบินรบหรือการบินในอนาคตบอกผมได้เลยครับ